ท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะปกติทุกเช้าป๊าป๊าจะต้องปั่นกาแฟให้แคมูนแล้วก็ทำช็อกโกแลตปั่นให้ตัวเองวันนี้เด็กจิ๋วจะมาทำค่ะทำกาแฟของแคมูนก่อนนะคะกาแฟของแคมูนก็จะมีผงกาแฟแล้วก็นี่นะคะนมเมจิค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก็จะต้องมีแก้วกาแฟของแคมูนค่ะ
นี่เมื่อวานแม่ได้แก้ว
แก้วกาแฟ
YouTube มาใหม่อยู่ไหนอ่ะเอามาใส่เลยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะปกติแก้วของแคมูนจะเป็นแก้วนี้ค่ะ
อ่าใช่
เออใช่ค่ะ
แล้วก็ผงใส่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ นี่ทำเป็นไหมคะ
ส่วนผสมนะคะก็คือต้องมีถ้วยตวงแล้วก็มีนมนะคะแล้วก็อันนี้ใส่สองถ้วย
ถ้วยเดียวค่ะ
ถ้วยเดียวนะคะแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ
โหวันนี้จะได้กินกาแฟเย็นฝีมือลูกรักเหรอคะ
ใช่ค่ะภาวนาเลยค่ะมนจะได้กินหรือเปล่า
จะอร่อยไหมให้เต็มถ้วยใช่ไหมลูกอีกหน่อยไหม
ก็ให้เต็มเลยค่ะ นี่มาลองที่แก้วก็ได้ลูกเทหมดขวดไปเลยค่ะลูกไหนนิดนึงเออเออ
เอามันเออโอเค อ่าโอเคตวงทำไมล่ะเนี่ยหืมเอาเอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ
ไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะตอนนั้นหนึ่งถึงหกสิบ
อย่าหกนะคะอย่าหกค่ะ
หนึ่งรอบเด็กจิ๋วจะคอยรอนะ
ไม่ต้องนับลูกบอกกดที่ไมโครเวฟมันก็จะนับให้เองค่ะ
ไมโครเวฟจะช่วยเรานำให้จิ๋มไม่ต้องกลัวลูก
กดเท่าไหร่คะ
หมุนไปเลขหนึ่งอะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
นับเร็วเกิน
เร็วไป
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
วินาทีเลยเร็วเลย
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ
ไม่ใช่จิ๋วรอมันติ้งก่อนค่ะ
ให้มันติ้งค่ะลูกเพราะว่าที่หนูนับมัน
หนูนับเร็วเกิน
หกสิบโอเค
วางนะคะจะร้อนนะคะ
โอ้โห โอ้
แม่ค่ะวันนี้แม่จะได้ชิมกาแฟฝีมือลูกรักนะคะ
จะอร่อยกว่าป้าไหมคะ ฮะ
กาแฟต้องปั่นไหมคะ
ไม่ปั่นครับยังไม่กินปั่นค่ะ
เข้ากันแล้วค่ะนี่ ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แม่ค่ะฝีมือลูกรักจะอร่อยกว่าปลาหรือเปล่าล่ะคะ
คิดว่านะคะมีความรักลงไปด้วยไหมคะ
นี่คำละ เทใช่ไหมคะ เทใช่ไหมคะ
ฮะป๊าที่เช้าๆทำให้กินง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่ากาแฟเขาอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอันหลอดด้วยค่ะหยิบหลอดค่ะ หลอดอยู่ไหนคะ ถึงไหมอ่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ อ๋ออ่ามามามาแม่ลองชิมสิคะ ขอบคุณนะคะ
จะไปทำให้ป๊าป๊าค่ะ
ไงแคมุน
อืม
ต่อไปทำให้ป๊าป๊านะคะทำให้ป๊าป๊าก็ต้อง
ก็โอเค
อ่ามันจะไม่โอเคได้ไงแคมุน
มี
<laughs> เอากาแฟใส่นมค่ะแค่นั้นเอง
อืมนั่นน่ะสิคะ
กาแฟสำเร็จค่ะ
กาแฟสำเร็จรูป
อ่าของป้ายากหน่อยค่ะเด็กจิ๋ว
เฮ้ยเขาหยิบไอติมสตรอเบอรี่ไม่ใช่ลูก
เออ
ไม่ใช่กระป๋อง
ไอติมไม่มีไอติมไม่ต้อง
ใช่กระป๋องเป็นงั้นเองคุณแม่
อ๋อกระป๋องเป็นสตรอเบอรี่ข้างในเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคอ่ะ
ข้างในเป็นช็อกโกแลตเนาะ
ค่ะ
แล้วเปิดมามันก็เป็นสตรอเบอรี่
อ่ะแล้วแล้วไม่หยิบอย่างอื่นเลยเหรอคะ
เออลืมลืม
อุปกรณ์อย่างอื่น
นมข้นหวาน และต้องมี วิปปิ้งครีม
ของป้ายากนะ
เฮอร์เช
เออ่ของแม่
เออเก่งเก่งเก่ง
ผสมนิดเดียวก็ได้แล้วของป๊าหลายขั้นตอนมากเลย
แล้วก็ต้องมีอะไรอีกเอ่ยนม เมจิ โอชิ นี่นะคะแล้วก็ใช้เหยียบปั่นค่ะ ระวังใบนี้ใส่ก้นนะคะ นี่นะคะนมหนึ่งถ้วยตวงค่ะ
อือหืออือหืออือหือ หกแน่แน่ค่ะคราวนี้แคมูลเรียกพี่สามาเลยค่ะแคมูล บอกบอกพี่สาหยิบผ้าคีริ้วมาเยอะๆเลยค่ะ อ่าโอเคเป๊ะอะค่ะเป๊ะเยี่ยมไม่หกหรอกแคมูล ยกเลิกค่ะยกเลิกพี่สาค่ะ ป้าป้าช่วยปิดฝานะคะป้าช่วยปิดฝานะ
ค่ะวางเรียกค่ะ
ป๊าอันนี้มันไม่เหมือนตอนป๊าชงยังไงนิดหน่อยป่ะ มันรู้สึกมันจืดกว่าเหมือนน้ำแข็งมันละลายอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
มันร้อนไปไหม
ไม่ใช่ค่ะมีเคล็ดลับค่ะ ไม่บอกค่ะ
คือ อ้าว
ลืมใส่นมข้นหวาน
มันไม่เหมือน ไม่ใช่มันหวานแล้วแต่ว่ามันจืดอ่ะมันจืดเหมือนน้ำแข็งมันละลายไปเลยของป๊ามันจะข้นๆฟู
แคมูลอยากรู้ไหมนะคะ เมื่อกี้ลูกรักเทมาจะมีผงกาแฟอยู่ที่ก้นแก้วอยู่เลยค่ะ
ๆเออคือคนไม่หมดคนไม่หมด นี่เป็นน้ำ
ปิดฝาให้หน่อยค่ะ แล้วก็ต่อไปทำอะไรต่อคะ
ผงโกโก้ค่ะ โหหยิบไม่ถึงหรอกค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ไม่ถึงสูงสูงเดี๋ยว นั่นสูงมากขนาดแม่ยังไม่ถึงเลย
ค่ะสีแดงสีแดง สีแดง
มาลงมาเดี๋ยวแม่หยิบให้
เนี่ยเจ๊เจ๊จิ๋วรู้ไหมแคมูลปีนเก้าอี้ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ถึง
ก็สุดมือค่ะ
สุดมืออ่ะก็ป๊าทำเอาไว้ให้ใครเนี่ยสูงขนาดเนี้ยอันนี้ด้วยไหม
ไม่ต้องค่ะ
อันนี้ด้วยไหม
ไม่ต้อง
ต้องค่ะต้องค่ะ
ต้องค่ะ นูเทลล่า
อ่ะหยิบไม่ดีเดียวนะ
เดี๋ยวมันลงเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนนะคะ พูนพูนพูน ไม่ใช่พูนเขานะคะ
อะไรนะ
ไม่ใช่
โอ้เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
พุนเขา
เยอะเกิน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 
เยอะไปเยอะไปเอาออกมา
เยอะเกินเยอะเกิน
ไม่เทลงไปก่อนแล้วเอาใหม่ อ่ะ
น้อยไป เยอะไป โอเค
อุ้ยหมดแล้วนูเทลล่า น้ำน้ำน้ำ
ป๊าทำไมต้องใส่หลายอย่างขนาดนั้นล่ะเนี่ย เยอะจริงๆ
สูตรลับประจำตระกูลค่ะแคม ไม่ยอมลงอ่ะ กันนะ น้ำ อร่อยไม่มีผงโกโก้ผงผงติดด้วย นี่นะคะเราก็จะกิน นมหวานๆค่ะ พี่ นี่คล้ายๆไข่เจียวเลยค่ะนี่นี่
คล้ายๆไข่เจียวคล้ายตรงไหนฮะ
อืม
อ่าต่อค่ะ
กันนะคะขอแวะกินก่อนนะคะ
แม่ครัวค่ะ
ช็อกชิปนะคะ
วุ่นวายไหมคะเด็กจิ๋วฮะ
ไม่วุ่นค่ะ
พอค่ะถึงช้อนพอค่ะ <laughs> มีแถมไหมคะ
แถมค่ะแถม นี่นะคะหนึ่งช้อนพูนค่ะ
หมูตีมันแข็งมากลูกปลาตักให้มันตักไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยวางหกค่ะวางหกค่ะ เออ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  อีกค่ะอีกค่ะอีกช้อนนึงค่ะ มีของเด็กจิ๋วเองด้วยเหรอคะ
อืม
โอ้ มีพักกินด้วยเหรอคะเด็กจิ๋วฮะ
กดน้ำแข็งมา
นี่ป๊าป๊าคะ
อะไรคะ
ทำไมช็อกโกแลตปั่นอยู่นานจังกาแฟแม่จะหมดแก้ว
ก็ลูกก็แวะกินนู่นกินนี่ตลอดค่ะ
จะได้กินไหมคะ โอ้ตายแล้ว
พอแล้วค่ะ
ลืมใส่โอเช่ค่ะ เดี๋ยวปีนมาใส่แป๊บนึงนะคะ
ได้กินยังคะเด็กจิ๋วฮะหิวแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
เรียบร้อยค่ะเฮ้ยไม่ใช่ผิด
เฮ้ย เฮ้ยมุกหรือจริงฮะ
มุ
เด็กจิ๋ว
อดกินเลยค่ะป๊าป๊า บีบวิปครีมนะคะ จุ๊บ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 
ฝาเปิดยากลูกไม่ต้องออกมา นี่เออเก่งเก่งเก่ง เออทีนี้โตขึ้นทำอะไรก็ได้หลายอย่างแล้วนะเมื่อก่อนไม่ได้นะ แข็งมาก
ขำตอนนั้นที่เฮโรบีบให้หนูหนูบีบไม่ได้และเฮโรบีบให้หนูและเฮโรทำกระจายเต็มโต๊ะ
เออ
หนูจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เอ้ย
เหมือนเฮโรเลยค่ะเมื่อกี้
เราเดี๋ยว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 พูดงั้นนะ
เฮ้ยเหมือนเฮโรเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่หนูมันมันไม่มีน้ำหนักลูกนี่ต้อง พอไม่มีน้ำหนักมันจะออกตุ้ยปี้แบบลมลง
หนูรู้ใจปลาชอบสีเขียวอะ ปลาแอบบอกหนูหนูรู้
รอเดียวค่ะเด็กจิ๋ว
หนูกินด้วย
อ๋อ
ปัดไข่ออกก่อนนะคะอันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวกินตัวปากเลยนะ
ปักหลอดก่อน
อืม กินอะไรอยู่ฮะเด็กจิ๋วฮะ
กินทอดไข่ค่ะ
อุ้ยตกใจเลยโม่
หมูม่วง
อ๋อเขาเห็นหนูกินอยู่อ่ะเห็นไหมไม่แบ่งเขาเลยฮะ เฮ้ยนั่นอ๋อหลอดหนูโอเค
ไปยิงเงินจุกตาย
ตกใจเลย อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะฝีมือตัวเองบ๊ายบายลาก่อนนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย